มา พี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย จวดๆ นำกันจ้ามื้อนี้ ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นซาวจ้ะพี่น้อง ข้าวปุ้นซาวใส่น้ำปลาร้านัวๆ มักกินเส้นกะหนีบ่พ้นเส้นอีกแล้วจ้า พี่น้องจ๋า ใส่ถั่วงอก ใส่ผัก ผักสด เติมบักพริก มื้อนี้ขอจัดแบบเผ็ดๆ จักหน่อยเนาะ นึกอยากพี่น้อง นึกอยากจ้ะ ปูอัดจ้ะพี่น้องจ๋า ใส่ไปเลย แซ่บๆ นำกันจ้า เติมผัก ผักสดพี่น้อง ผักเต็ม เต็มจาน คนตั๊วบัดทีนี้ คนให้เข้ากัน บัดทีนี้พี่น้อง โอ้ คักขนาดเลยจ้ะ ข้าวปุ้นซาว แซ่บๆ นัวๆ ลืมบีบบักนาว บุ้ย สุดฤทธิ์ สุดยอด ความแซ่บ โอ้ย หอมพี่น้องบัดทีนี้ มามามาจ้ะ ใส่มือคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ แซ่บๆ กับยายน้อยจ้า มามาพี่น้อง บ่ผิดหวัง แซ่บคักจ้ะพี่น้องจ้า ใส่ผักหลายๆ นัว แซ่บ นัวน้ำปลาร้า มีปลาร้าดีพี่น้อง ปลาร้าน้ำตาล ผงนัวเนาะ กะปินิดนึง มะขามเปียก สุดยอด กินไปแซ่บไปคือเก่าละจ้ามื้อนี้ อื้อหือ โอ้ย พี่น้อง แซ่บๆ คำใหญ่ๆ สวดๆ โลด แซ่บ ชีวิตในต่างแดนยายน้อย แต่ละมื้อแต่ละเดย์ กินไปแซ่บไปคือเก่าจ้ะ พี่น้องจ๋า ใส่ถั่วงอกคืออยู่พี่น้อง แซ่บอยู่ ลองเบิ่งเด้อจ้ะ บ่เว้าหลายเด้อพี่น้อง ผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่า เวลากินข้าวน่ะอย่าเว้า ว่าซั่นว่า กินเสร็จก่อนค่อยเว้า ว่าซั่น ตามนั้นเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า